สวัสดีครับ นักเรียนป .สี่ วันนี้นะครับแล้วก็จะเรียนในหัวข้อที่ หกจุดห้า นะครับ เศษส่วนอย่างต่ำ อย่างแรกเลยให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือนะไปที่หน้า ยี่สิบเก้า อ่ะเปิดยัง เปิดแล้วเนาะ ใครไม่เปิดรีบเปิดนะ หัวข้อนี้นะเขาบอกเศษส่วนอย่างต่ำ แต่ว่านักเรียนอาจจะงงว่ามันคืออะไร เพราะมันเป็นหัวข้อใหม่ใช่ไหม เราย้อนกลับไปก่อนว่าหัวข้อก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องอะไร ใครนึกออกบ้าง นึกไม่ออกใช่ไหม เดี๋ยวครูบอกให้ ก็คือเศษส่วนที่เท่ากัน ซึ่งการหาเศษส่วนที่เท่ากันเนี่ย สามารถทำได้ทั้งการคูณและการหารใช่ไหม เล่นบนและเล่นล่าง ถ้าคูณก็ต้องคูณทั้งตัวบน คูณทั้งตัวล่าง ถ้าหารก็ต้องหารทั้งตัวบน หารทั้งตัวล่าง ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยหลักการเหมือนกันเลย แต่ให้นักเรียนจำไว้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยเราจะใช้แค่การหาร โดยการหารอันนี้เราต้องหารทั้งตัวบนและตัวล่างด้วย อย่างอันนี้พิจารณาโจทย์ข้อนี้เนาะดูเลย พิจารณาเศษหกส่วนแปด เราจะหาเศษส่วนที่เท่ากัน แต่ว่าใช้การหารเท่านั้น พบว่าเศษหกส่วนแปดเนี่ยมันเท่ากับเศษหกส่วนแปดหารด้วยอะไร หารด้วยสองอ่ะครูขอเป็นสีก่อน หารด้วยสองทั้งบนแล้วก็ต้องหารตัวล่างใช่ไหมหกหารด้วยสองได้เท่าไหร่ ได้สามแล้วแปดหารด้วยสองได้เท่าไหร่ ได้สี่แสดงว่าเศษหกส่วนแปดเนี่ยมีสองหารทั้งหกและแปดได้ลงตัว หมายความว่ามีเศษส่วนที่เท่ากับเศษหกส่วนแปดเนี่ย อีกตัวหนึ่งก็คือเท่าไหร่ เศษสามส่วนสี่ซึ่งจะเห็นว่าเศษส่วนตัวเนี้ยมันมีอีกตัวหนึ่งที่มีค่าเท่ากับมัน ดังนั้นเราจะบอกว่าเศษหกส่วนแปดไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะมันเหมือนอะไร มีพวกอะมีคู่เราจะไม่ถือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ กลับกันอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้เนาะ อ่า ข้อนี้ พิจารณาเศษสองส่วนห้า เราก็จะหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษสองส่วนห้าเหมือนกัน โดยใช้การหารเท่านั้นนะ หารทั้งบน หารทั้งบน หารทั้งล่าง ทีนี้ตัวที่หารเศษสองส่วนห้าได้เนี่ย พบว่ามีแค่หนึ่งก็คือหนึ่งหารทั้งตัวบนและตัวล่าง จะเท่ากับ อ่า อย่างตัวนี้ เศษสองหารด้วยหนึ่งได้เท่าไหร่ ได้สอง ห้าหารด้วยหนึ่งได้เท่าไหร่ ได้ห้า แสดงว่าเศษสองส่วนห้าไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งที่หารทั้งสองและห้าได้ลงตัว หมายความว่าเศษสองส่วนห้าเนี่ย ครูไม่สามารถหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษสองส่วนห้าตัวอื่นได้ มีแค่ตัวเดียวก็คือตัวมันเอง ดังนั้นเราเลยสรุปได้เลยว่าเศษสองส่วนห้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ จากที่ครูพูดเนาะว่าสรุปให้แล้วนะ ดังนั้นมันสรุปได้ดังนี้เลยนักเรียน อ่า อ่านนะ อ่านพร้อมกัน เศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว เรียกเศษ ส่วนนั้นว่าเศษส่วนอย่างต่ำ หมายความว่าอะไร หมายความว่า นอกจากหนึ่งแล้ว ถ้าเศษส่วนนั้นมีแค่หนึ่งหารลงตัว เราจะถือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลย แปลเป็นคำพูดได้ง่ายๆว่า อย่าง อันนี้ อ่ะอันนี้เศษสองส่วนห้าเนี่ย มีแค่หนึ่งเท่านั้นที่หารมันลงตัวก็คือหารทั้งบนหารทั้งล่างได้เนี่ยมีแค่หนึ่งได้ตัวมันเองเราจะถือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำกลับกัน เศษหกส่วนแปดมันมีสองหารทั้งบนและล่างลงตัวเราจะไม่ถือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เข้าใจไหมหมายความว่าถ้าเศษส่วนนั้นมีแค่หนึ่งที่หารทั้งบนและล่างลงตัวเราจะถือว่าเศษส่วนนั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลย อ่ะง่ายๆเนาะ ใครไม่เข้าใจเดี๋ยวมาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง อ่านี่ เขาบอกว่าเศษส่วนที่กำหนดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่อ่าข้อแรกเขาบอกว่า อ่าข้อแรกเขาบอกว่า เศษยี่สิบส่วนสามสิบห้าเนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำกันหน้าที่นักเรียนอะ ให้หาเลยว่ามีเศษส่วนที่เท่ากับเศษยี่สิบส่วนสามสิบห้าอีกไหม พบว่า เศษยี่สิบส่วนสามสิบห้าเนี่ยมีห้าหารทั้งยี่สิบและสามสิบห้าลงตัวยังไงยังไงอย่างนี้ ยี่สิบอ่ะแป๊บหนึ่งนะ อืม ยี่สิบส่วน อ้าวตายแล้วครูกดผิดแป๊บหนึ่ง ยี่สิบส่วนสามสิบห้า เท่ากับยี่สิบ ส่วนสามสิบห้า จะเห็นว่า มีห้าหารทั้งบนหารทั้งตัวเศษ หารทั้งล่างหารทั้งตัวส่วนลงตัวซึ่ง ยี่สิบหารด้วยห้าได้เท่าไหร่ ได้สี่ สามสิบห้าหารด้วยห้าได้เท่าไหร่ห้า ห้า ห้า หก สามสิบห้า เจ็ด สามสิบห้าแสดงว่าเศษยี่สิบ ส่วนสามสิบห้าเนี่ยมีค่าเท่ากับเศษสี่ส่วนเจ็ด ดังนั้นไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะว่ามันเหมือนมีคู่หูใช่ไหม กลับกันอีกข้อหนึ่ง กลับกันข้อสอง เศษห้าส่วนเจ็ด มีไหมที่เราจะหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษห้าส่วนเจ็ดได้โดยใช้วิธีการหารทั้งเศษและส่วนหรือว่าหารทั้งตัวบนและตัวล่าง มีมีแค่หนึ่งเท่านั้นที่ที่หารทั้งห้าและเจ็ดได้ลงตัวหมายความว่า ห้าส่วนเจ็ด อ่ะห้าส่วนเจ็ดเท่ากับ ห้าส่วนเจ็ด เอาหนึ่งไปหารทั้งตัวเศษก็คือตัวบน ไปหารทั้งตัวล่างก็คือตัวส่วน ก็ยังได้ห้าส่วนเจ็ดได้ตัวเดิมอยู่ มีค่าเท่าเดิม ดังนั้นเราจะถือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลย โอเคเนาะ พอเข้าใจเนาะ อ่ะจดนะ ใคร ใครฟังอยู่จดเลย อ่ะทีนี้ ข้อนี้นะ ครูจะให้นักเรียนทำ แต่ครูจะทำข้อแรกให้ดู อืม นี่ ให้นักเรียนทำข้อนี้นะ ทำใส่สมุด เศษส่วนที่กำหนดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่ เพราะใด เศษหกส่วนยี่สิบสี่ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะอะไร เพราะเราสามารถหาเศษส่วนส่วนยี่สิบสี่ที่ สามารถหาเศษส่วนที่มีค่าเท่ากับเศษหกส่วนยี่สิบสี่ได้ ก็คือมีสองที่หารทั้งหกและยี่สิบสี่ได้ลงตัว หมายความว่า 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 เศษหกส่วนยี่สิบสี่เนี่ย เท่ากับ เศษหกส่วนยี่สิบสี่ มีสองที่หารทั้งตัวบนก็คือตัวเศษที่และหารทั้งตัวล่างได้ ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หกหารด้วยสองได้ สาม ยี่สิบสี่ หารด้วยสองได้ สิบสอง จะเห็นว่าเศษหกส่วนยี่สิบสี่ มีเศษส่วนที่เท่ากับตัวมันเองตัวหนึ่งก็คือเศษสามส่วนสิบสอง ดังนั้นเราถือว่าไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลย อ่ะ หน้าที่นักเรียนเนาะ ให้ทำข้อที่เหลือเนาะ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ลงใส่สมุดให้เรียบร้อยนะครับ